เอาเว้ย อยู่กรุงเทพมานานแท้ๆไม่เคยได้ขึ้นสักทีลองซะหน่อย ภารกิจนี้คือ ไปตามหา แฟนนะที่ล่วงหน้าไปที่จังหวัดน่านก่อน เดี๋ยวเราจะไปตามกัน นะนั่งรถทัวร์ตามเข้าไป โอ้โหสุดจัด โทรศัพท์แบตหมด ตอนนี้นั่งเป็นผู้ประสบภัยไปแล้ว รอ รอชาร์จแบตก่อนเดี๋ยวพาไปเดินดู หมอชิดกัน เพิ่งมาครั้งแรกแปลกตาดีเหมือนกัน เดี๋ยวนี้ หมอชิดไม่เหมือนเดิมแล้วนะเว้ย เปลี่ยนไปอย่างเยอะ จริงๆดูดิ นี่คือทางเข้า โอ้โคตรทันสมัยอะดูดิ โอ้ พัฒนาชิบหาย ไป ค่อยได้มาโอ้ยรถยังไม่มาเลย ไป วันนี้เราจะขึ้นรถ แบบ วี ไอ พี กันว่ามันต่างจากรถทั่วไปยังไงนะ เราไปดูกัน โอ้ ลานจอดของเราที่ห้าสิบแปด ยังไม่มารถยังไม่มา คืออะไร คืออะไร กดไม่ได้ คืออะไรวะ อ๋อ มีรสชาติ ผ้าห่ม ขนม โอเค ถึงแล้ว ขนส่งที่ปัวน่าน โอ้โห บรรยากาศ ล้างเลย อืม คนอย่างน้อย <laughs> ต้องรอเก้าโมงครึ่งกว่า รออีกนาน อ่า ถึงแล้ว อืม ไป หาอะไรกินเถอะ อืม ก็ต้องนี่ก่อนเลย กองทัพต้องเดินด้วยท้อง อืม โอ้บรรยากาศชาวบ้าน กินโจ๊กในตลาดเลยไง โจ๊กหรือข้าวต้ม
เอาร้อนหรือเย็น
เอาเย็นครับป้า อืม ชอบอ่ะ บรรยากาศแบบ ชาวบ้านชาวบ้านเนี่ย ตอนนี้น้องมดมันก็อยู่บนเขาอ่ะ เราก็ตามขึ้นไปไม่ได้ ไม่มีรถไปอีก เช่ารถไปเดี๋ยวก็คนละคันอีก ก็เลยต้อง เนาะ รอกันต่อไปสองสามชั่วโมงอ่ะ เดี๋ยวไปหลบรออยู่ร้านกาแฟ ธนาคารเคแบงค์ที่มันสวยดีเว้ย อะ โบราณแท้ เออ ก็ ต้องไปหาที่พักรอคอยนะ สิบโมงเป็นอย่างน้อยอ่ะกว่าน้องมดจะลงมาจากบนเขา ผมก็ต้องนั่นแหละครับ ปั๊มแหละ เข้าห้องน้ำได้ ล้างหน้าล้างตาได้ แล้วก็มีร้านกาแฟไว้นั่งคอยเป็นเวลานานๆ มี เค เอฟ ซี ด้วยว่ะ เฮ้ย รอไปครับ ยาวๆ อืม มาเมืองน่าน อืม อ่ะ มาเที่ยวเหนือหน้าฝนเนี่ยนะ ฝนตกทุกวัน เออ ไอคนชวนมามันก็ชวนกันมาได้เนาะ ดูดิ เมฆเพียบ ไม่รู้จะตกเมื่อไหร่เลยเนี่ย นี่นะ จะไปเขาลูกนั้นแหละ ห้องไหน
ไม่รู้เหมือนกันห้องผู้หญิงอะมี
ห้องผู้ชายไม่มี
คุณป้าบอกว่าหนูอาบน้ำก็ได้นะมีฝักบัวเขาก็เลยเข้าไปอาบ
จริงปะ
จริง
ยังไม่ได้อาบน้ำเลย กว่าจะเจอตัวไอ้ตัวแสบเอ๊ะ
เจงก่อน
นะครับมีทั้งเสื้อเชิ้ตแขนสั้นและเสื้อเชิ้ตแขนยาว รวมไปถึงเสื้อแม็กรีสอร์ทที่สุดของความเท่และความนุ่ม โปรโมชั่นสุดพิเศษนะครับซื้อเป็นคู่จ่ายเพียงราคาเดียวซื้อคู่จ่ายครึ่งจากราคาเต็ม
โฆษณาอีกแล้ว
หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบห้า บาท หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า บาท หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า บาท ซื้อเป็นคู่จ่ายแค่ครึ่งเดียวช็อปเลย แต่โปรซื้อคู่จ่ายครึ่งนี้นะครับยังรวมไปถึง accessory ทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นหมวกแม็กควีนสุดเท่ครับมีทรงเบสบอลและทรง
ไปกันต่อ ไปไหนเนี่ย ไปไหนก่อน
ดอยภูคา
ดอยภูคาไป แล้วเราก็ไป เด็กแว้นเด็กแว้น